ครับสวัสดีพี่น้องครับ ทุกๆผู้ทุกคนครับอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้ครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องครับพันธุ์ข้าวเขี้ยวงูครับ นี่ครับพี่น้องเฮาครับ แปลงเดิมของยายน้อยครับแต่ว่าปีที่ผ่านมาครับพี่น้องเพิ่นเป็น นาหว่านครับ แต่ว่าปีนี้เนื่องจาก FC ครับพี่น้องครับ FC ช่องสมบัติชัดทุกเฟรมครับเป็นจองมาหลายแต่ว่าเขาเฮาบ่มีให้นะครับพี่น้องปีที่ผ่านมานะครับ ปีที่ผ่านมาเขาปลูกบ่มีให้พี่น้อง บ่พอกันครับ ขายแค่เพิ่นขายเป็นข้าวปลูกแค่10กระสอบครับนี่นอกจากนั้นก็ พี่น้องเพิ่นครับผู้หน้าอยู่ใกล้ๆบ้านกันนี่ล่ะ ได้มาเอาไปเพาะปลูกกันครับก็เลยเบิดพี่น้อง ปีนี้ครับ อภินันทนาการให้พี่น้องเลยครับเพราะว่า เพิ่น ดำครับ ดำข้าวเขี้ยวงูครับพี่น้องดำแล้วก็ จัดระบบเลยครับนี่ ไถหุดก็2ครั้งครับไถแปรก็2ครั้งครับนี่พี่น้องครับ แล้วก็ปั้นอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อพี่น้องเลยครับนี่ครับหากว่าพ่อแม่พี่น้องของเฮาครับสนใจครับ ข้าวเขี้ยวงูเด้อพี่น้องเด้อปี 2565นี่ครับ สอบถามกันแล้วครับคือ แปลงนี้นะครับ เฮ็ดพันธุ์เขาไว้แล้วก็ สิ ให้พี่น้อง ได้ ซื้อหากันไปเฮ็ดข้าวปลูกครับนี่ ฉะนั้นแล้วครับพี่น้องครับสิได้อยู่ประมาณ20สอบครับนี่นะครับ พื้นที่นานี่เพิ่นสิ ได้อยู่ดอกพี่น้องบ่ต่ำกว่า20สอบดอกครับบ่ต่ำกว่า20สอบดอกครับนี่ คันพี่น้องสิเอาไปเฮ็ดพันธุ์ครับปีนี้เป็นปีที่3ครับพี่น้อง หากว่าพี่น้องว่ามันหลายปีแล้วก็ ตัดสินใจเอาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แต่ว่าเป็นปีที่3ครับของพันธุ์เขาแล้วครับนี่ ปีนี้ดำครับ แปลงนี้ เพิ่น สิแบ่งให้พี่น้องเลยครับนี่ อาจสิ30 40สอบก็ว่ากันไปครับแล้วแต่เขาครับแล้วแต่ฝนเนาะพี่น้องคันฝนดีก็คือโอเคครับนี่บ่มีหญ้านะครับนี่ บ่มีหญ้าแล้วก็ เสมอกันดีสงสัยสิบ่มีพี่น้องครับเขาดิดเขาเด้งครับ หากว่ามีเพิ่นก็คงสิแต่งออกให้เพราะว่า เห็นใจพี่น้อง FC ช่องครับสมบัติชัดจุกเฟรมเฮาครับ ที่บ่ได้เนาะพี่ไก่เนาะปีที่ผ่านมาครับ บ่สามารถได้พันเขา ทัวกันครับ เอาปีนี้เปิดจองแล้วพี่น้องนะครับกระสอบละ800ครับปีนี้ครับ เพิ่นเอาน้ำกระสอบละ800ครับพี่น้องกระสอบก็เป็นกระสอบ เป็นกระสอบหัวอาหารนะพี่น้องเด้อครับหัวอาหารก็ใหญ่อยู่ดอกครับ3ถังครึ่งพุ่นละครับ หรือว่าบ่ต่ำกว่า3ถังดอกพี่น้อง นะครับ พี่น้องเอาไปขยายเอาครับเอาไป เฮ็ดพันธุ์เอาครับ นี่ครับ ปีที่ผ่านมาเพิ่นแบ่งให้พี่น้องเอาไปนะกระสอบละ900ครับเพราะว่ามันหน่อยครับเพราะว่ามันมีแค่9สอบ10สอบครับ ปีนี้เพิ่นขอนำ800แล้วพี่น้องครับปุ๋ยแพงน้ำมันแพงไถดูครับ เพื่อพี่น้องสิได้เอาไป เฮ็ดไว้อยู่ไว้กินกันครับพี่น้องครับมันอ่อนอยู่ครับ อ่อนดีอยู่ครับ นี่ เดี๋ยว ช่วงระยะเกี่ยวหรือช่วงระยะออกห่วงครับผมก็สิมารีวิวอีกทีนึงครับ คันพี่น้องสนใจก็ทักจองได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ละ 2-3 สอบก็ว่ากันมาครับ นะครับ นี่ครับพี่น้องครับบ่เกินเจ้าละ5สอบเด้อพี่น้องเด้อครับ มีอยู่3ไร่กว่าครับพี่น้อง เอาครับ เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเฮาขยายออกไปครับ บ่ได้หยังดอกครับพี่น้องกันขายพันธุ์ข้าวกระสอบละ700 800ก็บ่ได้หยังดอกครับเพราะว่า ค่าดำค่าเกี่ยวค่าแต่งค่าไถเพิ่นครับเพิ่น เอานำพ่อแม่พี่น้องเฮาครับ ย่อยๆครับพี่น้องครับหลายกว่า25กิโลแน่นอนครับเพราะว่ามัน ประมาณ3ถังขึ้นแล้วครับ แต่ต่อสอบครับพี่น้องเอา อะไรก็ทักมาครับสมบัติชัดทุกเพนชัดทุกเฟรมคอมเมนต์มาเลยครับพี่น้อง สมบัติชัดทุกเฟรมเลยพี่น้องเด้อนะครับ คันพี่น้องอยากได้ไว้ ก็โอเคครับบ่มีหญ้าหรอกครับเบิ่งแล้วครับนี่ก็ วันที่5สิงหาคมแล้วครับ หญ้าบ่ทันได้เกิดพี่น้องแสดงว่าแปลงนี้สิบ่มีหญ้าหรอกครับเอา จังใดก็คันพ่อแม่พี่น้องเฮาสนใจก็ จะ